คนที่ปวดหัวบ่อยๆ หรือว่าเป็นไมเกรนบ่อยๆนะคะ เกิดจากการที่เขากระทำบางอย่างแล้วล้มเหลว มันอาจจะไม่ได้ล้มเหลวจริง แต่ว่ามันไม่ได้เป็นไปตามใจที่เขาคาดหวังเอาไว้นะคะ สวัสดีค่ะ เคยมีปัญหาปวดหัวปวดไมเกรนไหมคะ วันนี้โค้ชเคทนะคะ มีเคล็ดลับแบบฉบับเร่งด่วนเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นไมเกรนและปวดหัวมาฝากค่ะ คนที่ปวดหัวหรือว่าเป็นไมเกรนนี่นะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะเป็นคนที่ชอบกดดันตัวเอง ชอบทำอะไรที่มันแบบว่า perfect perfect จะต้องให้มันดีที่สุด แล้วก็เหมือนกับว่าทำอะไรที่มันแบบเกินเส้นของความสามารถตัวเองนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือแบบชอบความเป็นระเบียบเรียบร้อย ชอบความ perfect ว่าง่ายๆนะคะ โค้ชเคทก็เป็นคนคนหนึ่งที่มีความเป็นแบบนั้นด้วยนะคะ ก็เลยมีอาการปวดหัวอยู่เนืองๆนะคะ บางช่วงก็ถึงขนาดว่าเป็นไมเกรนอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ โค้ชเคทนะคะได้ไปอ่านหนังสือของชีวิตนี้ลิขิตได้นะคะของลุอิสเฮนะคะ เป็นหนังสือที่ขอแนะนำมากๆเลยนะคะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ บอกว่าคนที่ปวดหัวบ่อยๆ หรือว่าเป็นไมเกรนบ่อยๆนะคะ เกิดจาก การที่เขากระทำบางอย่างแล้วล้มเหลว คำว่าล้มเหลวนะคะ มันอาจจะไม่ได้ล้มเหลวจริง แต่ว่ามันไม่ได้เป็นไปตามใจที่เขาคาดหวังเอาไว้นะคะ ดังนั้นวิธีนะคะที่จะทำให้เรา ปลดล็อกนะคะในการปวดหัวอย่างเร่งด่วนเลยนะคะ คือเมื่อเรามีอาการปวดหัวแล้วให้เรานั่งนิ่งๆกับตัวเองนะคะ แล้วมานั่งนึกค่ะว่าก่อนหน้านี้เราทำอะไรลงไป ทำอะไรที่ไหนทำอย่างไร แล้วเราคิดกับตัวเองอย่างไร เรามีความคาดหวังกับตัวเองอย่างไง แล้วผลที่มันเกิดขึ้นมันเป็นยังไงบ้างนะคะ เมื่อเรานั่งคิดกับตัวเองแล้วเราก็จะรู้ว่าอ๋อคือเราอะทำอะไรไม่ได้ตามที่ตัวเองคาดหวัง เราก็เลยเริ่มเครียดเหมือนกับว่าคล้ายๆกับว่ากำลังจะลงโทษตัวเองเล็กๆอะแต่ว่าเราไม่รู้ตัวนะ <laughs> ไม่มีใครอยากจะลงโทษตัวเองเล็กๆนะคะ แต่คือมันเกิดจากกระบวนการภายในอารมณ์ของเราหรือลงไปในระดับจิตใต้สำนึกเลยนะคะ ว่าเราเหมือนกับว่าเราทำบางอย่าง เราอยากทำบางอย่าง แต่มันไม่ได้ตามเป้าที่เราต้องการ เรารู้สึกว่าเรากำลังล้มเหลว และเมื่อเรากำลังรู้สึกล้มเหลว เราก็เหมือนกับกำลังโทษตัวเองนะคะ เรากำลังโทษตัวเองโดยที่เราไม่รู้ตัวนี่คือคีย์นะคะ ข้อ2เลยค่ะ เมื่อเรารู้สึกอย่างนั้นนะคะ ให้เรากลับมาอยู่ที่ตัวเองนะคะ แล้วเริ่มคุยกับตัวเองค่ะ ว่า ไอ้สิ่งที่เราคาดหวังอะ สิ่งที่เราอยากจะให้มันเป็นแบบนั้นอะจำเป็นไหมทุกครั้งว่าเราจะต้องทำมันสำเร็จทุกครั้ง นะตอบแบบคอมมอนเลยคือมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ค่ะในบางวันที่เราไม่สามารถจะ perfect ในทุกเรื่องในบางวันที่เราไม่สามารถจะทำได้ดีในแบบที่เราคาดหวังได้มันเกิดขึ้นอยู่ได้มันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะสิ่งที่เราจะทำคือเราจะยังไงอะคะเราต้อง push ตัวเองหรือเปล่าต้องแบบว่าเฮ้ยไม่ได้ต้องทำสิต้องทำให้มันได้สิทำไมถึงทำไม่ได้ล่ะทำไมทำได้แค่นี้ วิธีนี้ใช่ไหมคะวิธีการเฆี่ยนตีตัวเองวิธีผลักดันตัวเองแบบแรงๆแบบนี้มันไม่ค่อยจะได้ผลกับระดับอารมณ์ของตัวเองในระยะยาวนะคะแต่วิธีที่จะได้ผลก็คือการที่เราจะเหมือนกับเห็นอกเห็นใจ ในตัวเองก่อนโค้ชเคทเคยเล่าอยู่เสมอนะคะว่าในตัวของเราเนี่ยค่ะมันมีอยู่3จิตด้วยกันนะคะก็คือจิตรู้สำนึกก็คือเปรียบเทียบว่าคือความคิดนะคะจิตใต้สำนึกนะคะก็คือหรือเปรียบเทียบว่าคืออารมณ์นะคะแล้วก็อีกอันนึงคือสนามจิตหรือว่ากฎแรงดึงดูดหรือจักรวาลที่หลายๆคนเคยพูดถึงนะคะทีนี้การที่เรานะคะเป็นคนที่แบบว่าอยากจะทำอะไรให้มัน perfect อยากทำอะไรให้มันเสร็จสมบูรณ์ให้เราพึงพอใจอ่ะมันอาจจะเกิดขึ้นในระดับความคิด คือเราคิดเราอยากจะให้มันเสร็จเร็วๆไปเร็วๆแล้วก็แบบสำเร็จแบบนี้นะคะเกิดขึ้นที่ระดับความคิดแต่พอเราไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าอาจจะล้มเหลวบางอย่างนะคะไม่เป็นไปตามที่เราคาดหมายนะคะความรู้สึกตรงนั้นนะคะมันเกิดขึ้นมันเกิดความรู้สึกเจ็บปวดที่ระดับอารมณ์ทีนี้เวลาระดับความคิดของเราเนี่ยมันคาดหวังอีกแบบนึงแต่พอผลออกมามันไม่ได้แบบนั้นระดับอารมณ์เกิดการตอบสนองเกิดการรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวและก็เกิดการโทษตัวเองสิ่งที่จะแก้ได้ผลลัพธ์ดีที่สุดและเป็นระยะยาวที่สุดนะคะก็คือการโอบกอด การโอบกอดความผิดพลาดของตัวเองก่อนค่ะ การโอบกอดก็คือการเห็นอกเห็นใจการเห็นอกเห็นใจนำมาซึ่งการแก้ไข นะคะอีกครั้งค่ะการเห็นอกเห็นใจนำมาซึ่งการแก้ไขนะคะเหมือนกับเคสเปรียบเทียบเหมือนเวลาแบบหลานของเราลูกของเราเวลาเขาทำแก้วแตกอะค่ะเขาทำแก้วแตกแพงอะแล้วเราเองแบบว่าแบบแก้วราคาแพงอะไรเงี้ยเวลาเราเดินไปเราทำไงคะ คือแบบแม่บางคนนะเคสเคยเป็นเราก็จะบอกทำไมทำแบบเนี้ย ทำไมทำแบบนี้ทำไมถึงทำแตกทำไมไม่ระวังเก็บมันขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะเคยเป็นไหม เคสเป็น เราก็รู้สึกว่าเราแบบเหมือนกับพูดต่อว่าเขาแล้วก็ให้แบบเหมือนเป็นการลงโทษเขาอะค่ะแล้วเชื่อไหมคะว่าเด็กอะเขาก็จะเก็บแก้วที่มันแตกแล้วเขาก็จะร้องไห้และภายหลังจากนั้นนะคะเด็กคนนั้นจะมีพฤติกรรมในการทำแก้วแตกอยู่บ่อยๆลองสังเกตดูนะคะเช่นเดียวกันค่ะจิตใต้สำนึกของเราหรือว่าอารมณ์ของเราอ่ะเขาเหมือนเด็กตัวเล็กๆอะค่ะในตัวของเราเวลาเขาอ่ะพยายามทำอะไรแล้วอ่ะแล้วมันล้มเหลวอ่ะมันไม่เป็นไปตามที่คาดหวังอะค่ะเขาก็จะรู้สึกกิ้วเหมือนกันรู้สึกเหมือนเด็กคนนั้นที่ทำแก้วแตกเลยค่ะเขาก็จะรู้สึกว่า เกิดอะไรขึ้นนะทำไมเป็นอย่างนี้อะค่ะสิ่งที่เราจะทำนะคะข้อ2เราเข้าไปโอบกอดความรู้สึกนั้นค่ะโดยการทำแบบนี้ค่ะโค้ชเคทขอแสดงวิธีการให้ดูเลยนะคะเพราะบางคนโค้ชเคทเคยพูดแต่ว่าคือเขาไม่ get ว่าต้องทำยังไงกับการโอบกอดความรู้สึกของตัวเองนะคะดูตามนี้เลยค่ะ ต่อมาที่ไหล่ แล้วก็พูดด้วยความรู้สึกสงบสุขเลยว่า โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร พูดจนพูดคำว่าไม่เป็นไรอะค่ะจนรู้สึกว่าข้างในอะมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆพูดจนรู้สึกว่า มันไม่เป็นไรจริงๆอะค่ะนะคะให้รู้สึกสงบสุขนะคะเอาใหม่นะคะ ไม่เป็นไร มันไม่เป็นไร มันโอเค มันโอเค มันไม่เป็นไร นะคะ จากนั้นโค้ชเคทขอแนะนำ4ประโยคนะคะ4ประโยคในการที่เราจะ self love ในการที่เราจะให้อภัยตัวเองนะคะ4ประโยคนี้สำคัญเลยนะคะทวนให้ฟังก่อนเลยคือคำว่า I love you ฉันรักเธอ I am sorry ฉันขอโทษ Please forgive me ให้อภัยฉันได้ไหม และ thank you ขอบคุณนะคะเราจะใช้4ประโยคนี้กับอารมณ์ของเรากับเด็กตัวน้อยๆในตัวของเรานะคะพูดเพื่อที่จะบอกให้เขารู้ว่าโอเคสิ่งที่เราทำมันอาจจะไม่ได้ตามเป้ามันอาจจะล้มเหลวแต่ มันไม่เป็นไร มันไม่เป็นไร ฉันเข้าใจเธอเรามาเริ่มต้นเรามาเอาใหม่ด้วยกันนะคะดูตัวอย่างเลยนะคะ โอเค มันไม่เป็นไรมันไม่เป็นไรมันไม่เป็นไร จิตใต้สำนึกของฉัน ฉันรักเธอนะ ฉันรักเธอนะ ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ในบางครั้งฉันก็ตั้งเป้าหมายเกินความจำเป็น บางครั้ง ฉันก็ต้องการความ perfect ที่มันมากเกินไป บางครั้งฉันก็เร่งรีบเกินไป โปรดให้อภัยฉันได้ไหม ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ โปรดให้อภัยฉันได้ไหม รู้สึกถึงมันนะคะรู้สึกว่าเรากำลังคุยกับอีกคนคนหนึ่งอยู่รับรู้ถึงความรู้สึกว่าเรากำลังขอโทษเรากำลังรู้สึกต้องการการคืนดีนะคะและจบด้วยประโยคที่ว่า ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ตอนนี้ฉันต้องการจะไปต่อแล้ว ฉันต้องการจะไปต่อแล้ว ฉันเชื่อว่าฉันสามารถผลิตผลงานที่ยอดเยี่ยมได้ ฉันสามารถที่จะคล่องแคล่วว่องไวได้ ฉันสามารถทำงาน ที่มีคุณภาพในเวลาที่จำกัดได้ ฉันสามารถทำสิ่งที่มันยากๆให้ประสบความสำเร็จได้ ฉันต้องการจะไปต่อแล้ว โปรดสนับสนุนฉันนะ ขอบคุณ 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 แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย รู้สึกอินลงไปข้างใน รู้สึกสงบสุขอยู่ในตัวของตัวเราเอง รู้สึกกลับมามองถึงคนข้างใน นะคะ ว่าเขาอาจจะกำลังรู้สึกอะไรอยู่ที่เขานั้นไม่สามารถที่จะทำงานบางอย่างตามความคิดของเราได้นะคะ บางครั้งอารมณ์ จิตใต้สำนึกไม่สามารถวิ่งตามความคิด ของเราได้ เรื่องบางเรื่องมันอาจจะยากไป เรื่องบางเรื่องมันอาจจะมีสิ่งที่มันซับซ้อนกว่านั้นเราไม่รู้ แต่สุดท้ายเราควรจะต้องบอกเขาว่า ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ โปรดให้อภัยฉัน และขอบคุณ ตอนนี้ฉันจะไปต่อแล้ว เคล็ดลับนะคะ ของการทำให้เราหายปวดหัวอย่างรวดเร็วนะคะ มีแค่2ข้อค่ะ โค้ชเคททวนนะคะ ข้อแรก สังเกตก่อนค่ะว่า ก่อนที่เราจะปวดหัว เราได้คิด เราได้กระทำอะไรลงไปนะคะ ที่ไหนอย่างไรนะคะ และสังเกตตัวเอง สังเกตอารมณ์ตัวเองนะคะ ข้อที่2ค่ะ คือให้เราโอบกอดความเป็นตัวตนของตัวเอง โอบกอดอารมณ์ของตัวเองไว้ก่อนนะคะ เพราะ ความเข้าใจนำมาซึ่งการแก้ไขค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ